สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ SuchiRa หกสามสี่ Tarot นะคะ สวัสดีคนโสดที่ถูกเลือกให้เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ เปิดช่องกันด้วยไพ่น้องแมวนะคะ วันนี้กระต่ายจะอ่านไพ่ของคลิปของคนโสดนะคะ โสดแบบโสดจริงๆนะ ทุกคนต้องมั่นใจว่าตัวเองโสดนะ <laughs> คลิปนี้นะคะจะอ่านด้วยไพ่ Everyday Wish นะคะ เป็นไพ่น้องแมวนะคะ กระต่ายเพิ่งได้มาใหม่นะคะ ก็เลยอยากจะให้น้องนะคะ อ่านครอบคลุมให้กับทุกๆคนนะคะ ก็เลยมีคลิปคนโสดในวันนี้ เดี๋ยวเราจะมาดูกันก่อนว่าคลิปคนโสดแรนดอมในวันนี้นะคะ จะเป็นคนราศีอะไร เพราะว่าอาจจะไม่ได้อ่านให้กับทุกๆคน อาจจะเป็นเพียงบางคนบางกลุ่มนะคะ ที่เอ่อเรามีวาสนาต่อกันเนาะที่จะได้มาเปิดดวงให้กันนะคะ ด้วยไพ่ Everyday Wish ซึ่งน้องก็น่าจะไปดึงดูดมาแล้วแหละ อาจจะเป็นเพื่อนๆพี่น้องทาสแมวกันหรือเปล่านะคะ ที่เป็นคนโสดแล้วก็ พร้อมแล้วนะคะ หรือบางคนก็อาจจะยังไม่พร้อมแต่อยากจะเช็คดูก่อนนะคะ ว่าดวงตัวเองเนี่ยจะมีคนเข้ามาไหม หรือว่าความโสดของเราเนี่ยจะโสดไปอีกนานแค่ไหน อ่ะ เริ่มกันเลยนะคะ เดี๋ยวกระต่ายนะคะจะ เอ่อ เปิดดูราศีก่อนนะว่าคนที่เข้ามาดูคลิปนี้เนี่ยเป็นใครหรือ คนราศีอะไรนะคะ อ่ะ เริ่มกันเลยนะคะ ขออนุญาตเปิดด้วยไพ่ ราศีนะคะ ราศีคนโสดในวันนี้ ดูซิว่าคุณมีราศีอะไร คนที่เกิดวันอาทิตย์หรือเปล่านะคะ แต่ไพ่อะเจาะจงมาเลขเจ็ด เลขเจ็ดแล้วมีข้อความที่ว่า determining the circumstance นะคะ เป็นช่วงเวลาของการตัดสินใจใน สถานการณ์ที่เป็นอยู่ หลังจากที่คุณตัดสินใจนะคะ อีกเจ็ดวันหรือเจ็ดสัปดาห์จะมีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นในเรื่องราวของความรักของคุณหรือแม้กระทั่งคุณตัดสินใจในเรื่องหน้าที่การงานในวันนี้ แล้วก็มันจะมีผลนะคะ ให้กับ การเดินทาง และความรัก Sunday คนที่เกิดวันอาทิตย์จริงด้วยเห็นไหม กระต่ายเพิ่งพูดไปเมื่อกี้ว่าเป็นคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะอ่ะ คนที่เกิดวันอาทิตย์หรือมีอะไรที่เพิ่งเกิดขึ้นไปในวันอาทิตย์ เกิดเดือนมกราได้นะคะ เลขหนึ่งนะ Go inward develop a vision อืม เหมือนมองหาเป้าหมายที่ชัดเจนแล้วพุ่งตรงไป รู้สึกถึงพลังงานของราศีธนูด้วย อืม คนที่เกิดคาบเกี่ยวระหว่างลัคนาราศีธนูไปจนถึงลัคนาราศีมังกร หรือคนที่เป็นคนที่ทำงาน เกี่ยวกับ องค์กรที่เกี่ยวกับกฎหมาย หรือคุณนะคะกำลังจะมีการได้เซ็นสัญญาเกี่ยวกับเรื่องของการทำงาน ในอีกสิบวันสิบสัปเอ่อสิบสัปดาห์ คุณกำลังจะได้รับงานใหม่ไหมนะคะ หรือว่าจะเข้าไปอยู่ใน chapter ใหม่ๆ หรือคุณเกิดในวันที่สิบ คนที่เกิดวันที่เจ็ด วันที่หนึ่ง วันที่สิบ เดือนเจ็ด เดือนหนึ่ง เดือนสิบ ได้นะคะ เดือนเจ็ดคือเดือนอะไร เดือนกรกฎา เดือนหนึ่ง เดือนมกรา Sunday เนี่ยให้พลังงานของความเป็นกระต่ายรู้สึกถึงราศีธนู เออ คุณสามารถเป็นได้นะคะ หรือเกิดในราศีตุล เป็นคนที่ทำงานในองค์กร ยุติธรรมหรือเกี่ยวกับกฎหมายได้นะคะ ราชการก็ได้นะ อ่ะ มาเริ่มกันเลยนะคะ หมวดหมู่ตรงนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องก็ได้ แต่ถ้าคุณอยากฟังนะคะ ไม่ตรงเลยสักอันค่ะ ไม่เป็นไรนะคะ มาฟังดูก่อนก็ได้ อาจจะเป็นคุณก็ได้นะคะ อ่ะ เริ่มกันเลย ขอดูพลังงานของคุณก่อนนะคะ ว่าพลังงานที่กระต่ายจะ เอ่อ จับได้ในตอนนี้เนี่ย เป็นพลังงานของคุณหรือเปล่านะคะ อ่า มาเริ่มกันเลยนะ อ่ะ อาจจะ หน้าไพ่ อ่ะ กล้องอาจจะนี่นิดนึง ขอขยับนะคะ ขออนุญาตเปิดพลังงานของ ของคนที่เข้ามาดูคลิปนี้คนโสดค่ะ ขออนุญาตเปิดพลังงานของคนที่เข้ามาดูคลิปนี้คนโสดทั้งหลายนะคะ อืม <coughs> ขออนุญาตเปิดพลังงานคนโสดที่เข้ามาดูคลิปนี้ค่ะ คุณมีพลังงานที่จะพร้อมที่จะไปเปิดรับสิ่งใหม่ เปิดรับคนใหม่หรือยังนะคะ ขอดูพลังงานของคุณหน่อยค่ะ ขอดูพลังงานของคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ค่ะ ขออนุญาตเปิดพลังงานของคุณค่ะ กระต่ายชอบไพ่เซตนี้มากเลย เป็นไพ่เซตที่ชอบลองมาจากไลเซียเลยนะ ไลเซียก็ชอบมากนะคะ ไพ่เซตนี้ก็ชอบมาก อืม พลังงานเห็นไหม มันมีลักษณะของความเป็นคนที่จะต้องแบบ ตัดสินใจนะคะ คุณกำลังตัดสินใจหรือว่ากำลังลังเลใจที่จะตัดสินใจที่จะ move on หรือจะไปข้างหน้ากับชีวิตหรือเปล่า หรือมีทางเลือกสองทางให้คุณต้องเลือกไหมในตอนในตอนนี้นะคะ เป็นธาตุลมได้นะคุณอะหรือว่ามีชาร์ตเกิดในธาตุลมนั่นธาตุลมมาเยอะนะคะ เกี่ยวข้องกับเรื่องของความคิดความรู้สึก ความรู้สึกที่มันเจ็บปวดอะแล้วมันส่งผลต่อความคิดของคุณ คุณอาจจะผ่านความรักความสัมพันธ์นะคะ หรือคุณกำลังเผชิญอยู่กับความสัมพันธ์ที่เรียกว่ารักสามเศร้า แต่ดูแล้วเนี่ยมันเหมือนกับจบไปแล้วแหละ แต่คุณแค่ยังลังเลใจว่าคุณจะหันหลังให้คนนี้จริงๆไหม หรือว่าจะรอคอยเขาต่อไป หรือรอให้มีสถานการณ์เกิดใหม่นะคะ แต่ดูแล้วคุณน่าจะไม่อยากอยู่จุดนี้นะ เหมือนคุณก็เริ่มที่จะเสี่ยงทายนะคะ ว่าคุณควรจะไปหรือว่าเป้าหมายที่คุณตั้งเอาไว้อะมันจะเกิดขึ้นจริงไหมนะ อืม นั่นไง เป็นสถานการณ์ที่เกิดจากรักสามเศร้าจริงๆนะคะ ไม่ใช่มีแค่คุณคนเดียว แต่มีคนอื่นนะ เข้ามาแบ่งส่วนในเรื่องราวของความรู้สึกนะคะ คือคุณอะไม่เคยได้รับความเติมเต็มจากคนรักเลย คุณอาจจะไปเจอคนรักที่มีคู่มีแฟนอยู่แล้ว หรือว่าคุณไปเจอสถานการณ์ที่มีคนเข้ามาแข่งขันในเรื่องราวของความรักกับคุณไหมนะ คุณก็เลยตัดสินใจว่าสรุปแล้วเอายังไงดีนะ แต่คุณก็รู้สึกว่าคุณอยากจะออกไปแล้ว อยากจะออกไปเจอโลก อยากจะออกไปสังสรรค์นะคะ อยากไป ไปใช้ชีวิตปกติอะ แล้วแบบ แต่งตัวสวยๆออกไป ไปดื่ม แล้วก็เจอคนที่ถูกใจสักทีอะไรประมาณนี้ อืม แต่ความเจ็บปวดในใจก็ยังอยู่นะคะ อันนี้คือพลังงานของคุณไหมนะ ถ้าใช่ก็ไปต่อนะคะ แต่ถ้าไม่ใช่ไม่เป็นไรนะ คลิปนี้อาจจะไม่ใช่ของคุณนะ ก็แต่บอกไว้ก่อนนะคะ เพื่อว่าคุณเนี่ยจะได้ไม่ต้องแบบ เออ คาดหวังกับคลิปที่เข้ามาดูจนเกินไปนะ เพราะว่ามันเป็นอะไรที่แรนดอมมากๆนะคะ คราวนี้มาดูกันเลยว่า คุณในช่วงนี้เนี่ย พร้อมเปิดใจที่จะรับพลังงานใหม่ๆหรือยังเช็คตัวเองก่อนนะคะ แต่นี้พลังงานของคุณนะ แต่คราวนี้เรามาถาม ถามจักรวาลว่าจักรวาลเห็นว่าพลังงานของคุณเนี่ย พร้อมที่จะเปิดใจหรือยังคะ โอ้ Seven of Wands คุณมีคนเข้ามาจีบอยู่เนี่ย มีคนเข้ามาขายขนมจีบ มีคนเข้ามาคุยนะคะ เป็นคนที่คุณรู้จักอยู่แล้ว หรือทำงานด้วยอยู่แล้วหรือเปล่า หรือเป็นคนที่อยู่ใน contact อยู่ใน ไลน์ อยู่ใน WhatsApp อยู่ใน Facebook อยู่ใน Instagram คือคนเหล่านี้ก็ direct ข้อ เอ่อ message มาหาคุณหรือเปล่า หรือแม้กระทั่งคนในที่ทำงานนะคะ ก็คือเหมือนกับคนเหล่านี้ก็พยายามพุ่งเข้ามา แต่คุณเหมือนกับอย่าเข้ามาใกล้ฉันจนเกินไป อะไรประมาณนั้นไหมนะคะ เออ บางคนเนี่ยมีคนเพศเดียวกัน เขาเขาพึงพอใจคุณอยู่นะ ก็ส่งข้อความหาคุณด้วยเช่นกัน แต่คุณดูเหมือนตกอกตกใจแล้วก็กลัวนะคะ ไม่ต้องกลัวจนเกินไปนะ แต่พลังงานไพ่บอกว่าคุณดูเหมือนแบ่งรับแบ่งสู้ เออ ถ้า ถ้าจะให้ประเมินนะ ความรู้สึกของคุณในตอนนี้เหมือนกับอะไรที่แบบว่าคุณแบ่งรับแบ่งสู้นะคะ คุยได้แต่ว่าอย่าเข้ามาใกล้จนเกินไป ฉันยังไม่พร้อมนะคะ พลังงานบอกว่าคุณอะ popular มากนะ ยิ่งถ้าคุณมีโซเชียลมีเดีย มีช่องทางนะคะ มี YouTube มี Facebook หรือมีเพจเนี่ย มีคนชอบคุณมาก คุณเป็นเหมือนดาวเด่นที่ เป็นเหมือนไอดอลอะ เป็นเหมือน ideal person ที่ผู้หญิงหรือผู้ชาย ถ้าผู้หญิงติดตามคุณอยู่ เขาก็อยากเป็นเหมือนคุณ ถ้าผู้ชายติดตามคุณอยู่ เขาก็มองว่าคุณเป็นคนที่ เออ แบบนี้แหละที่อยากได้เป็นแฟนนะคะ ดูแล้วคุณเป็น The Star อืม คุณเป็น The Star มากเลย หรือคุณมีพลังงานของความเป็นธาตุลมก็ได้นะคะ ธาตุลมราศีกุมนะ อืม หรือเป็นพลังงานของการเยียวยารักษาจิตใจอย่างนี้ก็ได้ คุณอาจจะทำช่อง YouTube เป็นแม่หมอเหมือนก็ได้อย่างนี้ก็ได้นะคะ เปิดไพ่ ดูดวง ดูลายมือ ดูอะไรก็ได้อะที่เกี่ยวกับการพูดแล้วให้กำลังใจคน แล้วมันก็เลยเหมือนกับว่ามีแต่คนแบบลุม ลุมล้อมคุณเข้ามาแอทแทกคุณ แต่คุณก็ยังไม่ได้พร้อมที่จะแบบเปิดให้เขาเหล่านั้นเข้ามาหาคุณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เออ อาจจะแบบคุยได้ แต่ว่าอาจจะไม่พร้อมไปเจอตัวนะคะ อะไรเงี้ย คุณรู้สึกว่าคุณแบบยังอยู่ในโลกส่วนตัวของคุณคนเดียว แล้วก็สร้างสรรค์ผลงานต่างๆได้ดี เออ แล้วก็เยียวยาจิตใจตัวเองไปด้วยจากบาดแผลที่เคยเกิดขึ้นเนาะ หรือคุณใช้ประสบการณ์ตรงนี้นะคะ ประสบการณ์ของการอกหัก ประสบการณ์ของความรู้สึก ประสบการณ์เหล่านี้คุณเอามาใช้แล้วก็ทำให้มันเป็นผลดีอะต่อคนอื่น อาจจะไปช่วยคนอื่น ช่วยพูด ช่วยทำให้คนอื่นรู้สึกดีขึ้น หรือว่าสร้างความเห็นอกเห็นใจกับผู้อื่นได้ เออ เป็นพลังงานของการเยียวยาอยู่เนาะ The The Star นะคะ อืม ถามว่าคุณพร้อมไหมกระต่ายมองว่าคุณมาได้เกินครึ่งแล้วนะคะ ในเรื่องของการเปิดใจ หรือว่าความรู้สึกของคุณในการที่พร้อมที่จะแบบเนี่ย คุณพร้อมอ่ะ เออ จากที่แบบกล้าๆกลัวๆไม่ไม่กล้าไม่กล้าแบบให้เขาเข้ามาใกล้เกินไป เขานัดไปกินข้าวคุณก็แบบไม่อยากไปอะไรเงี้ย แต่คุณแบบคีปแบบเออ ไปเรื่อยๆอะไรอย่างนี้ ดูเหมือนว่าสิ่งที่คุณทำอยู่ก็ถูกต้องแล้วนะคะ ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป ก่อนหน้านี้คุณอาจจะเร่งรีบหรือเปล่านะคะ แบบอยากพุ่งไปแล้วแบบ ความสัมพันธ์นี้ต้องไปให้ตรงเป้าอะไรเงี้ย มันเลยทำให้คุณผิดหวังจากความคาดหวังหรือเปล่า แต่ณตอนนี้ก็แต่มองว่าไพ่มองว่านะคะไพ่เช็คว่าคุณเนี่ยมีพลังงานของความแบบ stable ในเรื่องของความรู้สึกมากขึ้น หรือการดำเนินหรือว่าการที่จะไปมีความสัมพันธ์กับคนอื่นเนี่ยเป็นในลักษณะที่อยู่ในระดับไม่ใช่เด็กๆ คุณพัฒนามาได้ระดับหนึ่งแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นกระต่ายก็เลยมองว่าคุณมาได้เกินครึ่ง เพราะ Knight of Pentacles อยู่ระหว่างความเป็นเด็กกับความเป็น King ถูกไหม ก็เลยมองว่าคุณมาได้ครึ่งหนึ่งครึ่งทางแล้วนะคะ บางคนอาจจะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วอาจจะยังไม่ได้ complete ขนาดนั้น เพราะความรู้สึกที่เกิดจากความเจ็บปวด แล้วก็บาดแผลที่เคยเป็นอ่ะ มันยังอยู่ มันเลยทำให้คุณอาจจะกลัวบ้างในเรื่องราวของความรักนะคะ อ่ะว่าไปนะ <laughs> คราวนี้นะคะ มาดูกันชัดๆซิว่าภายในเอ่อสามเดือนนี้นะคะ จะมีข่าวคราวในเรื่องราวของความสัมพันธ์ของคุณยังไงได้บ้างนะคะ ขอดูข่าวที่คุณกำลังรอหรือว่าข่าวที่จะเกิดขึ้นหรือว่าเป็นอะไรที่คุณไม่ได้คาดหวังซิว่าคุณจะได้ยินหรือว่าได้รับรู้ หรือจะมีข่าวในเรื่องราวของความสัมพันธ์กับคุณยังไงได้บ้าง โอ้ Three of Pentacles นะคะ บางคนเนี่ยอาจจะได้ไปเจอเพื่อนร่วมงานที่ถูกใจ หรือไปเจอคนในที่ทำงานแล้วคุณรู้สึกว่าคุณปลื้ม เขาอาจจะเป็น ติวเตอร์ อาจจะเป็นเทรนเนอร์ อาจจะเป็นคนที่คุณจะต้องไป train งานด้วย เป็นคนที่คอยติวเข้มให้กับคุณนะคะ เพราะดูแล้วเหมือนคุณจะต้องเข้าไปอยู่ในช่วงของการที่แบบไปวิเคราะห์ ไปพิจารณาไปเรียนรู้ คุณอาจจะได้เจอคนนี้นะคะ ในที่ทำงาน เออ เขาอาจจะชอบคุณหรือคุณจะชอบเขาก็ได้นะ ซึ่งมันจะทำให้เกิดการสานสัมพันธ์นะคะ ด้วย Pentacle เนี่ย มันจะเกิดจากความที่แบบเป็นเพื่อนกันก่อน เปิดใจได้รู้จักกัน หรือเป็นคนรู้จักกันก่อนอะไรเงี้ย อืม ดูแล้วความสัมพันธ์จะไม่ไปไกล ไม่ใช่ว่าไม่ไปไกล จะไม่เร่งรีบ จะเป็นการที่แบบแฮงกันไว้ก่อนนะคะ ไม่ให้เกินเลยในเรื่องราวของความรู้สึก อืม แต่คุณอาจจะแบบ อืม คนนี้แหละ ใช่เลย ดูแล้วแบบ เอ้ย คนนี้น่าสนใจอะไรเงี้ย หรือเขาอ่ะ อาจจะคิดกับคุณว่า เออ คนนี้น่าสนใจ แต่ด้วยสถานะที่แบบเป็นเพื่อนร่วมงานหรืออะไรแบบเนี้ย ก็เลยมองว่าเขาจะยังแฮงตัวเองเอาไว้นะคะ ไม่ให้คิดเกินเลย หรือว่าไม่คุยอะไรที่มันเกินเลย เห็นไหม บอกแล้วว่าเขามีความรู้สึกให้กับคุณ คุณจะไปเจอคนที่หนึ่งนะ ถ้าเขายังไม่มีคู่ไม่มีแฟนน่ะ ก็จะเป็นคนที่เป็นคนที่ทำงานร่วมกัน คนที่อยู่ในกลุ่มเดียวกันแบบเดียวกันนะคะ เป็นคนที่คุณไป ไปสัมภาษณ์งานด้วยอะไรอย่างเงี้ย หรือเป็นคนที่คุณจะต้องเข้าไปอยู่รวมกลุ่มกับเขา ซึ่งจะต้องไปทำโปรเจกต์อะไรร่วมกันน่ะ คนคนนี้แหละนะคะ แต่เขาน่ะมีความรู้สึกให้กับคุณมากเลยนะ เขาชอบคุณมากๆ แต่เขาจะยังไม่มีการดำเนิน หรือทำอะไรมากไปกว่านั้น เพราะในบริษัทอาจจะมีกฎว่าห้ามมีเรื่องชู้สาวในที่ทำงาน ห้ามจีบกัน ห้ามชอบกันอะไรก็ว่าไปนะคะ หรือคุณกับเขามี มีการที่จะต้องทิ้งระยะในเรื่องของความสัมพันธ์นี้ก็ได้ เขาอาจจะเป็น manager เป็นหัวหน้า เป็น senior หรือว่าเป็น supervisor เงี้ย ซึ่งคุณน่ะก็อาจจะไม่ เขาอาจจะไม่สามารถสานสัมพันธ์กับคุณได้ แต่ถามว่าเรื่องของความรู้สึกเขาเขาชอบคุณตั้งแต่ครั้งแรกที่เขาเจอนะคะ เออ ดูเหมือนคุณจะได้ไปเจออะไรที่เกี่ยวกับความรู้สึกใหม่ๆแล้วล่ะ อะ คราวนี้นะคะ เรามาดูกันว่า แล้วการที่คุณ แล้วคุณเนี่ย จะได้มีโอกาสในการสานสัมพันธ์กับคนคนนี้ไหม ถ้าคุณสนใจนะ แต่ถ้าคุณไม่สนใจก็ไม่เป็นไร <laughs> ปิดคลิปไปได้นะคะ แต่ถ้าคุณสนใจล่ะ ตัวเขานะคะอะดูลักษณะของเขาก่อนดีกว่าเนาะ ดูซิว่าลักษณะของคนคนนี้ที่คุณจะเจอเนี่ยนะคะ เป็นยังไงได้บ้าง ลักษณะของคนคนนี้ที่คุณจะเจอเนี่ยเป็นยังไงได้บ้างคะ สูงขาวเตี้ย โอ้ The Hermit ราศีกันย์ เป็นคนที่มีความรู้มาก วิชาการ ราศีกันย์นะคะ ชอบนั่งสมาธิ ชอบอยู่คนเดียวนะ ชอบอยู่ในป่าอย่างนี้ก็ได้นะคะ เออ อาจจะชอบเรื่องราวที่เกี่ยวกับความแบบลี้ลับ หรือชอบอ่านหนังสืออยู่คนเดียวอย่างนี้ก็ได้นะ เป็นคนที่มีการศึกษาดีนะคะ อืม เป็น The Hermit นะ เป็นคนที่มีการศึกษาขั้นสูง หรือเป็นครูบาอาจารย์ เป็น professor อย่างที่กระต่ายบอกเลย เขาจะอยู่ในระดับที่แบบอาจจะสูงกว่าคุณ โดยเฉพาะในเรื่องของการศึกษานะคะ ราศีกันนะ ทำงานเก่งนะคะ ทำงานเยอะ อืม แล้วก็ชอบอยู่เงียบๆ อ่ะ ดูอีกซิว่าเขาเป็นยังไง ตัวเขาคนนี้จะเป็นลักษณะยังไง เป็น Page of Swords นะคะ เวลาที่เขาพูดคุยหรือสื่อสารกับคนอื่นเนี่ย มันจะเป็นอะไรที่ bare minimum มากๆ คือมันเป็นอะไรที่แบบว่าเขาจะไม่ใช่คนพูดเยอะ เป็นคนพูดเก่งนะ แต่ไม่ใช่คนพูดเยอะนะคะ เป็นเพจ เป็น Page of Swords แต่เวลาที่เขาพูดเนี่ย ต่อยเนาะ เอ่อ พูดน้อยต่อยหนัก อืม เป็นลักษณะแบบนั้น เวลาพูดก็คือ ถ้าเขาจะต้องคุยกับคุณอ่ะ เขาอาจจะต้องรักษาระยะ แต่เป็นการพูดคุยในเรื่องที่แบบมันเป็นสาระจริงๆ จะไม่ได้มาพูดจีบ มาพูดอะไรที่มันไร้สาระนะคะ เออ แต่เรื่องของความรู้สึกนะมาเต็มที่ <laughs> ดูแล้วเขาจะ เผลอๆนะ ก็แต่ว่าเขาอาจจะกำลัง investigate ถ้าคุณเคยสัมภาษณ์งานกับเขาไปแล้วหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย เออ บางคนนะ บางคน เขาอาจจะกำลังสืบคุณอยู่นะคะ อยากรู้ว่าคุณเป็นใครอะไรเงี้ย แต่สืบเงียบๆ สืบคนเดียวนะ ไม่ได้สืบ เพราะบริษัทให้สืบหรืออะไรอย่างเงี้ยนะ แต่สืบเองนะคะ อืม อาจจะเอาชื่อคุณไป search ใน Google <laughs> อาจจะเอาชื่อคุณไป search ในแบบ Tinder อะไรหรือ เอาชื่อคุณไป search ใน Facebook อะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ สามารถเกิดขึ้นได้เหมือนกัน อ่ะ ดูอีกซิว่าเขามีลักษณะยังไง แต่คนคนนี้ชอบทำอะไรเงียบๆ แล้วก็ชอบเก็บข้อมูลนะคะ ระวังดีๆว่าเขาจะเก็บข้อมูล จนเขาอาจจะเอาไปคิดแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ เข้าใจคุณผิด เพราะมีไพ่ The Moon ขึ้นมา มันก็เลยทำให้เขาอาจจะไม่ค่อยชัดเจนว่าคุณเป็นคนยังไง แต่คนนี้จะทำตัวแบบ เข้าถึงยากนิดนึง แล้วก็อ่านยากนะคะ อ่านใจยาก แล้วก็เป็นคนที่ถ้าพูดถึงความรู้สึกเนี่ย เขาจะไม่ค่อยชัดเจนในเรื่องของความรู้สึกสักเท่าไหร่ เพราะเขาอาจจะเน้นไปเรื่องของการแบบ การปฏิบัติ เออ เรื่องของความรู้สึกนี้อาจจะ เขาอาจจะเป็นคน emotional มากๆก็ได้ แต่ว่าเขากลัวว่าคนอื่นจะรู้ว่าเขามี เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ จุดอ่อนในเรื่องของความรู้สึก เขาก็เลยแบบจะไม่ จะไม่ยอมเป็นฝ่ายที่โดนรุก เขาจะ เขาจะรุกก่อนนะคะ เขาจะเตรียมตัวก่อน ไพ่ The Moon เนี่ย บ่งบอกถึง ราศีพิจิกได้เหมือนกันนะ ตัวเขาอาจจะเป็นพิจิกได้นะคะ หรือเป็นธาตุลม แต่กระต่ายไม่คิดว่าเขาจะมี emotional ที่แบบ เออ กระต่ายไม่คิดว่าเขาจะเป็นแบบเป็นเด็กเกินไป หรือเขาอาจจะมีคน หรือเขาอาจจะอายุน้อยกว่าคุณก็ได้นะ เพราะเขาเป็น Page of Swords นะคะ เออ มีความลักษณะแบบ เป็นเด็ก ในตัว หรือเขาอายุน้อยกว่าคุณ แต่เขามี การศึกษาที่สูงกว่าอย่างนี้ก็ได้ หรือว่าวุฒิภาวะ หรือหน้าที่การงานดีกว่าคุณนะคะ อืม น่าจะอายุน้อยกว่าคุณนะ คิดว่า อ่ะ คราวนี้มาดูกัน เขาเป็นยังไงได้อีก ลักษณะของเขาที่คุณจะต้องแบบ aware ไว้นะคะ ว่า เออ คนคนนี้แหละ น่าจะเป็นคนคนนี้แหละนะคะ ที่คิดกับคุณไปไกล Knight of Wands เป็นคนที่คึกคักนะคะ เวลาทำงานเนี่ยขยันขันแข็ง เออ เป็นคนขยัน แต่ไม่ใช่เป็นคนที่เจ้ากี้เจ้าการ หรือว่าเป็นคนที่จะ เวลาที่ ถ้าเขาเป็นหัวหน้า หรือเป็นเทรนเนอร์เนี่ย เขาจะไปพร้อมๆกับคุณ เขาจะไม่แบบมาชี้นิ้วสั่ง หรือว่ามาแบบ manipulate มา มาแบบต้องทำอย่างนั้นอย่างนี้ คือเขาจะไม่นะคะ เขาจะพยายามไปพร้อมๆกันกับคุณ เออ แต่เขาก็จะทำไปด้วย คือเขาจะไม่แบบแค่ใช้คุณให้ทำ แต่เขาจะทำลงมือทำไปด้วยกันกับคุณ เพราะว่าดูแล้วเนี่ย พลังงานของเขาเหมือนจะเป็นคนที่ชอบทำงาน ไม่ชอบหยุดนิ่ง ไม่ชอบนั่งอยู่กับเก้าอี้นะคะ ชอบลงมือทำ ลงมือปฏิบัติ อืม ไม่เกี่ยงงานอ่ะ พูดง่ายๆ เขาไม่ใช่คนเกี่ยงงาน อ่ะ คราวนี้เห็นลักษณะของเขาแล้ว ดูซิว่าตัวคุณกับตัวเขาเนี่ยจะมีการสานสัมพันธ์กันไหมนะคะ ตัวคุณและตัวเขานะคะ จะมีการได้สานสัมพันธ์กันไหม โอ้ คุณกับเขานะ ถ้าต้องสานสัมพันธ์นะ อย่างที่บอกเลย มันเป็นลักษณะของ Seven of Swords มันต้องหลบๆซ่อนๆ ไม่ใช่เพราะว่าเขามีเมียหรือมีอะไรนะ แต่ถ้าเผลอๆ ถ้าเขามีเมียนะคะ ถ้าเขามีภรรยามีสามีอยู่แล้วเนี่ย มันจะเป็นความสัมพันธ์ที่ มันเปิดเผยไม่ได้อะ แต่ถ้าเขาเป็นคนโสด คุณเช็คดีๆนะว่าเขาเป็นคนโสดไหมนะ แต่ถ้าเขาเป็นคนโสดนะคะ มีสองกรณีแล้วกันนะ หนึ่ง คือคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วนะคะ มีภรรยาอยู่แล้ว คุณ คุณอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะแอทแทคคนเหล่านี้ก็ได้ ถ้าความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยจะดำเนินไปเนี่ย มันจะเป็นในลักษณะที่เปิดเผยไม่ได้ บอกใครไม่ได้ แอบเจอกัน แอบคบกัน หรือคบกันเงียบๆนะคะ แต่ถ้าเขาเป็นเจ้านายเป็นหัวหน้า คือเขาไม่สามารถจริงๆที่จะเปิดเผยสถานะกับคุณ เพราะว่าอาจจะผิดกฎบริษัท ซึ่งดูแล้วความสัมพันธ์จะเป็นในลักษณะที่ ไม่สามารถเปิดเผยได้นะ อืม เป็นอะไรที่ต้องแอบหลบนะคะ อ่ะ คือไพ่อะอยากจะเชิงแนะนำว่าถ้าคุณไม่อยากยังไม่อยากเจอสถานการณ์แบบนี้นะคะ ก็อย่าเพิ่งไปสานสัมพันธ์ คุยกันเป็นเพื่อนไปก่อน ทำความรู้จักกันไปก่อน เพราะว่าถ้ากระโดดเข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์เลยเนี่ย ดูแล้ว ไอ้สิ่งที่จะต้องหลบๆซ่อนๆอ่ะ มันจะเป็นปัญหากลับมาเป็นปัญหาแบบเดิมอีก ต่อให้เขาเป็นคนโสดก็ช่าง แต่ว่าการที่เปิดเผยไม่ได้เนี่ย มันจะทำให้ความสัมพันธ์อึมครึม มันจะ มันจะโฟกัสไปที่คำถามว่าทำไม พอเกิดคำถามว่าทำไม ทำไมไม่ได้ ทำไมไม่เป็นแบบนั้น มันจะเกิดความทุกข์นะคะ เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งรีบนะ อย่าเพิ่งรีบ ถ้าได้รู้จักกันแบบนี้แบบที่ปลอดภัยก็ให้ได้เห็นกันในที่ทำงานนะคะ แบบนี้ได้เจอเขาทุกวันแบบนี้ เป็นความสุขแบบนี้ไปดีกว่าเนี่ย ไพ่ก็ขึ้นมานะคะว่า ให้มีความสมดุลนะคะ เป็น The Temperance คุยกันได้นะ เออ ถ้าอยู่ในที่ทำงานก็ หยิบหยอกกันได้นะคะ ได้เจอกันเนี่ยก็ดีแล้ว ไปกินข้าวด้วยกัน แล้วก็มีเพื่อนคนอื่นอยู่ด้วย มีพนักงานคนอื่นไปด้วย แค่นี้ก็คือแบบ ให้คีปแบบนี้ไปก่อน อืม ในลักษณะแบบนี้ให้มัน balance นะคะ อ่ะ แล้ว ไพ่อยากแนะนำอะไรล่ะ ถ้างั้นอ่ะ ถ้าเกิดว่ายังคบหากันไม่ได้แบบนี้เนี่ย ไพ่อยากแนะนำอะไรคะ งั้นมีคำแนะนำไหมอ่ะดูสิ ไพ่มีคำแนะนำไหมคะ ให้รอจังหวะ ให้รอโอกาส ให้รอเวลานะคะ เมื่อไหร่ที่โอกาสเปิดจังหวะเปิดนะ เช่นว่าถ้าเขามีคู่ของเขาอยู่แล้ว หรือเขากำลังจะเลิกกับคนของเขาให้เขาไปเลิกกันก่อนเนาะ ค่อย ค่อยจำเข้าไป เพราะว่าดูแล้วเนี่ยมันจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นระหว่างคุณกับเขาอยู่ในสถานการณ์นี้นะคะ แต่ถ้าเขาอยู่ในที่ทำงานเนาะ รอให้ทุกอย่างมันคลี่คลาย รอให้ทุกคน รู้จักเรา รู้จักเขา แล้วก็ให้ทุกคน ไม่ ไม่รู้สึกแปลก หรือรู้สึก กระอักกระอ่วนอะ เออ มันจะเป็นการยอมรับโดยปริยายนะคะ แล้วก็ไม่ได้ผิดอะไร อืม อ่ะดูสิ ดูยังไงอีกคะ ไพ่แนะนำว่าอะไรคะ The Chariot โอ้ ไพ่บอกว่า ไม่ต้องเป็นกังวล ช่วงที่มันจะพุ่ง เมื่อถึงเวลามันจะพุ่ง หลังจากที่มีการเปลี่ยนแปลงหรือปรับเปลี่ยนไปแล้วเนี่ย ทุกอย่างจะไปแบบรวดเร็วมาก อืม คุณกับเขาอาจจะได้ไปเที่ยวด้วยกันนะคะ อาจจะได้ไปทำความรู้จักกันหรือเดินทางร่วมกัน แล้วมันจะเป็นทริปที่แบบว่า คือคุณกับเขาจะมี journey ร่วมกันอะเออพูดง่ายๆคือให้รอไปก่อนนะ รอให้ถูกจังหวะ รอให้มันเป็นจังหวะ จังหวะนั้นก็จะเกิดขึ้นจริงๆนะ มันจะมีจังหวะที่คุณกับเขาเนี่ย จะได้สานสัมพันธ์กันจริงๆแบบเปิดเผยนะคะ เพราะฉะนั้นให้รอก่อน อ่ะมีอะไรอีกที่ไพ่อยากแนะนำนะคะ Six of Pentacles นะคะ ไม่ต้องกังวลนะ คือตัวเขาอ่ะก็จะต้อง balance คุณเองก็จะต้อง balance คุณต้องรู้จังหวะจะโคน ไม่ใช่จะเอาให้ได้ดั่งใจตัวเอง เพราะว่าฉันเลือกแล้ว ฉันถูกเลือกอะไรอย่างเงี้ยนะ ไม่ใช่นะคะ ทุกคนมันจะมีจังหวะอยู่ ตัวเขาเองก็จะต้อง balance เพราะตัวเขาเองในความสัมพันธ์หนึ่งเนี่ย มันไม่ใช่มีแค่เรากับเขา แล้วก็อยู่กันในโลกส่วนตัวสองคนมันไม่ใช่ แต่ในโลกใบ เอ่อ ในโลกใบนี้เนี่ย คนมนุษย์เราเกิดมา มีกลุ่มญาติ มีเพื่อน มีพี่น้องนะคะ มีคนในที่ทำงาน มันมีสังคมรายล้อมอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ย คำแนะนำเกิดขึ้นมาว่าขอให้คุณกับเขาเนี่ย balance สิ่งต่างๆ ให้มันลงตัวก่อน นะคะ เป็นคนที่สามารถช่วยเหลือ เป็นคนที่ให้ให้ความช่วยเหลือหรือเป็น advisor ให้กับคนอื่นได้ อันนี้แล้วมันจะถูกยอมรับโดยปริยาย ซึ่งก็แต่มองว่าคุณกับเขาอ่ะมี มี ability มีความเป็นไปได้ เออ ในการที่คุณจะไปช่วยเหลือคนอื่น แล้วทำให้คนอื่นน่ะ สามารถยอมรับในตัวคุณแล้วก็ตัวเขา ถ้าคุณเป็นน้องใหม่ในที่ทำงาน คุณก็ต้องทำงานให้เป็นที่ยอมรับให้ได้ก่อน ให้ทุกคนมองว่าคุณเป็นคนที่เออ น่าสนับสนุนนะคะ เพราะมองดูตัวเขาเองอ่ะ น่าจะเป็นคนที่ถูกสนับสนุนอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเขาก็ต้องรักษาภาพพจน์ ส่วนคนที่จะเข้ามาอยู่ในชีวิตของเขาก็ต้องถูกสนับสนุนหรือมองไปในทิศทางที่ดีด้วยเช่นกันนะคะ เราทำตัวให้ ให้ทุกคนรักอ่ะ เออ ไม่ต้องเสแสร้งนะ แต่ว่าทำตัวแบบคลีนที่สุดนะคะ ไม่มีใครสงสัยในความสัมพันธ์ของคุณกับเขา แล้วถึงวันนั้นทำไมล่ะ คนอื่นจะไม่อยากจับคู่ระหว่างคุณกับเขาถูกไหม เออ ทุกคนก็จะต้องสนับสนุน แล้วเขาก็มองเห็นว่าคนทั้งคู่ เป็นคู่ที่น่ายินดี คนทั้งคู่มันเกิดขึ้น เพราะมันเกิดจากความรู้สึกเป็นความรักที่บริสุทธิ์ มันไม่ได้มีอะไรเคลือบแฝง และแบบเนี้ยคนถึงจะสนับสนุนนะคะ เพราะฉะนั้น มองดูว่า ข้อแนะนำตรงนี้เนี่ย ไอ้สิ่งตรงนี้แหละที่จะทำให้ความสัมพันธ์มันไปรอด คือการสนับสนุนจากคนรอบข้างนั่นเองเนาะ ประมาณนี้นะคะ กระต่ายก็หมดแล้วสำหรับคำทำนายกับคนที่เป็นคนโสดนะ ยินดีด้วยถ้าคุณกำลังจะได้ไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ได้ทำงานใหม่แล้วก็ เหมือนกับคุณจะต้องได้ไปเจอคนนี้ด้วยโชคชะตาที่เกิดขึ้นนะคะ มันเป็นโชคชะตาเป็นฟ้าลิขิตแล้วที่จะต้องได้เจอกัน เพราะฉะนั้นไม่ต้องเป็นกังวลนะคะ จักรวาลเป็น backup นะคะ ดูหลังให้คุณอยู่ ไม่ต้องไปเร่งไม่ต้องไปรีบ ปล่อยให้มันเป็นไปตามเวลา แค่คุณไปทำหน้าที่ของตัวเองให้จบให้สิ้นก็พอเนาะ ประมาณนี้นะคะ ส่วนใครที่อยากดูดวงส่วนตัวค่อยแอดไลน์กันเข้ามา สำหรับวันนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบายค่ะ